สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้หอยนางรมเนาะค่ะเนาะหอยนางรมสดๆเห็นก็ซื้อมากิน คิดอยากพร้อม
มาแซ่บๆกันครับ มีแต่ตัวใหญ่
คันมันสดจั่งซี้อดบ่ได้ดอกเห็นนะ <laughs> ขาเปียก
ๆโชะ
เอ้า มันคือสิเป็นสีญ้อย
โชะ
อืม
หืม
ยอด
ชอบไหมครับ
ยอดกฐินบ่งามดอก
จะเอามากับ
อืม
บ่ได้กินโดนละ
หวานจั๊วะ
สดๆเลยเนาะ
ๆอุ้ย
คือแบบเขาปอกเปลือกใหม่ๆแล้ว
มันอันนี้ไหม เปลือกมันบ่ลึกไหม
หืม
ใส่น้ำจิ้มแล้วมันหลุด อืม อืม
สดๆเลย
อืม เอา อืมเฮ็ดจั่งซี้เอา
แต่เพิ่มตักน้ำจิ้มบ่หลายปานใด แบบ โชะ
อืม
อืม
เป็นหลุมแบบนั้นเฮ็ดได้อยู่ เดี๋ยวให้ยังก็เสีย
อือฮึ
อืม อืม
อืมขับสองเลยเหรอ
อืม หอมเจียว
อืม
หวานเนาะ
ครับ
น้ำพริกเผาใส่เยอะๆไปเลย หวาน อืม
ไม่เน้นซีฟู้ดเน้นพริกเผา
มัน
อืม
กินกับอันยอดกระถินน่ะ หวานมัน ยอดผักเกษตรอยู่บ้านเอิ้นยอดผักเกษตร
อืม
เป็นไง
ว่าเป็นหลุมแล้วตัวนี้
อืม
หลุมง่ายมากเลย
สองแล้วน่ะ
หืม อืม เพื่อนนึกว่าตัวเดียวเลยเนี่ย
บางอันแม่ก็เอาใส่กัน
อืม ถ้าอันไหนหลุมใหญ่อะปะ
แม่ม
ก็ใช่อันนี้ต้องพริกเผาหลายๆซีฟู้ดหลายๆ หอมเจียว
ทุลักทุเล อืม แซ่บเนาะ
ครับ
เฟี้ยวแบบมากมาก
ของมัก ตัวที่สองมา
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ
ครับ
พริกเผาก็แซ่บ หรือเราหิวเหรอ
เรียกว่าหิวเลย <laughs> ทั้งหิวทั้งแสบละ อืม
หอมเจียวกระเบิด
เหลืออยู่สองตัว
คนละโต หลุมใหญ่บ่
ครับ <laughs>
ใส่ใหญ่ก็มีเด้อค่ะ แต่ว่าเอาแบบ กำลังกินมา
พอกิน
อืม อืม อืมกับสลัดบัด
<laughs>
เรายำบ่ก่อน หอยหวาน ปิดคลิป
เกลี้ยง
บ่เหลือเหลือแต่ผัก
<laughs> ผักสลัด
เอาปิดคลิปเลย
ครับ
สิไปเด้อค่ะ
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟรมแล้วก็แม่นิ่มนำแหน่เด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ